สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เพิ่งเลิกงานนะครับนะวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะเพื่อนลูกค้าเยอะเนาะก็พอเลิกงานปุ๊บนะครับผมก็รีบมาทำคลิปเลยนะครับสำหรับคนที่รอนะครับคลิปรีวิวก็ ขออภัยด้วยนะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกแหละนะครับผมย้ายงานเนาะก็มาทำงานร้านอาหารนะครับให้พี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะเลิกดึกนิดนึงแต่ ไม่ลืมนะครับที่จะมาทำคลิปรีวิวหรือว่า คลิปสุ่มต่างๆนะครับผมก็เลิกงานเสร็จปุ๊บผมจะมาทำเลยนะก็ถ้าใครรอได้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับถ้าใครรอไม่ได้ก็เดี๋ยวรอดูตอนเช้าก็ได้เนาะไม่เป็นไรนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้ก็เป็น ตามที่ จี เอ็ม เขา spoil มานะครับเนาะในเพจนะครับ ก็มีแมงกะพรุนใช่ไหมแล้วก็มีปืนนะครับแน่นอนว่าปืนนั้นนะก็เป็นปืนของน้องแมเรียลนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแมเรียลที่เป็นโมเดลของ skin เกาหลีนะครับ อ่าเป็น skin ของเกาหลีใช่ไหมโมเดลเกาหลีแต่ว่าเป็น skill ยำ นะครับของ จี เอ็ม ไทยเขาเอามายำ skill เนาะเดี๋ยวผมพามาดูว่า skill จะสู้ตัว meta ได้ไหมนะครับหรือว่า จะไหวไหมอ่ะเอาง่ายๆเลยคือจะไหวไหมหรือว่าน่าทำไหมนะครับเผื่อคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางในการตัดสินใจของคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำดีไหมนะครับ ปะเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันก่อนดีกว่านะครับนะ คือตอนที่มันมาแรกๆเนาะตอนประมาณบ่ายๆนะครับผมก็ได้เข้าดูอีเวนต์แล้วแหละนะครับแต่ว่า ไม่ได้ ทำคลิปนะเพื่อนๆนะก็คือเปิดร้านอยู่นะเข้าไปอัปเดตดูว่าเออมีอะไรเข้ามานะครับผมก็ได้ซื้อร้านค้าลึกลับไว้เนาะได้ซื้อแต่เพชรนะ ก็ มีร้านค้าลึกลับเนาะที่บอกไปนะครับแล้วก็มีร้านค้า flash sale นะครับก็ ก่อนเที่ยงคืน อ้าว ก่อนเที่ยงคืนก็อีกแปดนาทีเองอ่ะเพื่อนๆนะครับเป็นร้านค้า flash sale นะครับมีอะไรเอ่ยมีแสงแห่งตำนานนะครับมีแสงแห่งตำนานแล้วก็มี costume อัญมณี costume แมเรียล in love นะครับแล้วก็ มี rune นะครับ อ๋อได้ครบเซตเลยนะโอ้ rune ดีนะเพื่อนนะเป็น ป้องกันการเคลื่อนย้ายด้วยนะเหมือนเอามาสู้กับเดทนะครับเหมือนเอามาสู้กับเดทแล้วก็ตัวของแมเรียลเองนะครับที่มีเคลื่อนย้ายเริ่ม turn เนาะ รอบนี้นะครับแมเรียลก็มาตัวเดียวโดดๆเลยนะครับนะเขาบอกว่าที่สุดของตัวละครไฮบริดนะครับไฮบริดก็คือสามารถเล่นได้ทั้งล้มแล้วก็วิกนั่นเอง นะครับเนาะเออผมไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้ตามที่เขาบอกหรือเปล่านะ ปะเดี๋ยวเราไปดู skill เอ่อ skill กันดีกว่านะครับ ไปดู skill กันดีกว่าว่า รอบนี้นะที่มายำ skill เนี่ยนะครับจะสามารถเอามาสู้ตัวอย่างเด็ดได้หรือเปล่านะครับ skill แรกนะครับของน้องเนาะ ก็ทุกโอกาสการทอยเต๋านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์โลซูเปอร์สองขั้นนะครับไม่แสดงผลบวกเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าอันนี้ก็มีโล่มาให้นะ skill ที่สองนะครับ เมื่อทอยเต๋า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์อ่าพื้นที่สเปรย์คุ้นๆไหมเหมือนกับผีเสื้อสมุทรเลยนะครับเหมือนกันทุกอย่างเนาะ ก็คิดว่าไม่น่าจะอธิบายอะไรเยอะแยะนะเพื่อนนะใครที่มีผีเสื้อสมุทรก็น่าจะรู้ skill ตัวนี้ดีนะครับส่วนถ้าผู้เล่นใหม่นะครับก็ ง่ายๆเลยนะครับพื้นที่สเปรย์เนี่ยมันก็จะสาด สเปรย์ออกไปนะครับตามระยะที่ทอยเต่าเนาะสเปรย์ มีความสามารถในการ เวลาเราไปตกเนาะมันก็จะสร้าง landmark ทันทีนะครับหรือว่าฝ่ายตรงข้ามไปตกมันก็จะไม่สามารถสร้าง landmark ได้แล้วก็ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเต๋าแตกนะครับหรือก็อะไรอีกวะ <laughs> ลืมนะ คือไม่ได้จับผีเสื้อสมุทรนานนะครับเออนั่นแหละนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่สเปรย์นะ land ไม่สามารถผุดได้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็พื้นที่สเปรย์เนี่ยมันสามารถลบสิ่งติดตั้งได้นะครับหรือว่าลบพื้นที่ของ ไนกี้หรือว่าเดทอะไรอย่างเงี้ยนะครับลบได้นะ ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับก็เมื่อจบ turn นะครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับโอกาสในการทอยเต๋านะครับซึ่งการทอยเต๋าเนี่ยก็จะทอยเต๋าแม่นปะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันไม่ได้เขียนว่าทอยแม่นอ๋อใช่ใช่ทอยแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าทอยได้ double ก็ไม่สามารถทอยได้อีกนะเพื่อนนะ มันเหมือนเอาคอร์สผีเสื้อสมุทรมาใส่ด้วยนะอันนี้ดีเลย เออ skill ที่สองนะครับเมื่อตกพื้นที่ ก่อสร้างใดก็ตาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอัญเชิญแมงกะพรุนนะครับอ่าก็เอา skill ของ เอลีนมาใส่นะครับมีแมงกะพรุนนะครับก็เป็น skill โจมตีนั่นเองนะก็คือการขโมย marble นั่นแหละนะครับ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าก็เหมือนเอลีนเลยนะครับมีเคลื่อนย้ายเริ่ม turn นะ แล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างเกล็ดหิมะนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้าม ตกพื้นที่ของตัวเองนะครับเราก็จะสร้าง เกล็ดหิมะเหมือนขี้มูลนะครับเนาะก็เอาง่ายๆเลยนะตามที่ผม ความความคิดส่วนตัวผมนะนะครับความคิดส่วนตัวเนาะคือตัวเนี้ย มันถ้าไม่เติมคอร์สอ่ะแน่นอนว่าผมว่าสู้เดทไม่ได้นะครับถ้าไม่เติมคอร์สสู้เดทไม่ได้แน่ๆเพราะว่าคอร์สเขาเป็นป้องกันการขโมย marble นะครับอ่าคอร์สของเขาป้องกันการขโมย marble หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเยอะมากเยอะกว่าตัวเดทอีกนะเดทมันได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะเออ แล้วที่สำคัญนะเพื่อนๆคือถ้ามีแมงกะพรุนน่ะเด็ดเขาไม่กลัวนะครับเพราะว่า เขาก็มีป้องกันการขโมย marble แล้วก็เขาสามารถทอยผ่านแมงกะพรุนได้นะครับอันนี้เด็ดไม่กลัวนะครับส่วนพื้นที่สเปรย์เนี่ย ง่ายๆเลยก็เหมือนผีเสื้อเด็ดเขาสามารถลบพื้นที่สเปรย์ได้นะครับเออ แล้วอีกอย่างหนึ่งเด็ดเขาไม่ได้เน้นสร้าง land นะครับนะเขาเน้นเดินผ่านแล้วก็ เน้น สาบนะครับแล้วก็เน้นตกพื้นที่เพื่อที่จะขโมย marble นะครับเออถ้าใคร ไม่เติมคอร์สเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็สู้เดทยากนะครับถามว่าสู้ได้ไหมมันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์สู้ได้ถ้าเราได้เล่นเป็นคนสองเนาะแต่ถ้าเราได้เล่นเป็นคนแรกเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะแพ้เยอะมากนะครับถ้าไม่มีคอร์สเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีป้องกันการขโมย marble นะ เออและที่สำคัญนะเพื่อนๆต้องมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยนะครับจี้ต้องพร้อมด้วยนะตัวนี้นะ อ่ะตัวนี้ขาดอะไรเนาะก็ น่าจะขาดดูดเนาะเราอาจจะใส่เป็นโดนดูดหรือไม่ก็ จี้อะไรที่มันมีดูดอะไรอย่างนี้นะเพิ่มเข้าไปเนาะ โดยรวมนะตัวนี้นะครับก็ถามว่าดีไหมผมมองว่ามันก็เก่งนะอ่าก็เก่งเลยแหละนะครับมันเหมือนเอาผีเสื้อสมุทรกับ เอลีนมารวมกันนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีคอร์สป้องกันการขโมย marble เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับแน่นอนว่า เก่งผมว่าอ่ะผมมองว่าเก่งเลยนะครับอ่ะผมมองว่าเก่งเลย เก่งพอๆกับผีเสื้อสมุทรนั่นแหละเพื่อนๆคือมันมันเหมือนผีเสื้อสมุทรเลยอ่ะได้คอร์สผีเสื้อมาด้วยนะครับแล้วก็ได้แมงกะพรุนของเอลลีนมาผมมองว่ามันก็เก่งนะ เออแต่ก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะเนาะนะครับใครที่ปิดไปแล้วหรือว่าลองเล่นแล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันเนาะหรือว่าคอมเมนต์บอกเพื่อนๆที่มาชมคลิปหน่อยว่า เล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับควรหาไหมเนาะจริงๆอีเวนต์นี้ผมน่าจะไม่ได้ทำแหละนะครับด้วยความที่เออหนึ่งเลยเพชรไม่มีนะครับสอง ก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ คือตั้งแต่ผีเสื้อสมุทรแล้วนะผมไม่ค่อยชอบอ่ะเออ แต่ที่ทำไว้ก็เพราะว่าสะสมนะครับผีเสื้อสมุทรนี่ผมก็ไม่ได้เติมตำนานแล้วก็ไม่ได้เติมคอร์สอ่าผมเป็นตัวตำนานเนาะแต่ว่าผมไม่ได้เติมคอร์สนะ ก็โดยส่วนตัวผมไม่มองว่าไม่ชอบอ่ะเออ แต่ถ้ามีคอร์สที่เป็น โอลิมปิกมาอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเออชอบก็ได้นะแต่ว่าแน่นอนว่าตัวเนี้ยนะครับถ้าไม่มีป้องกันการขโมยบนคือแบบ ตายนะครับตายเลยนะคือ meta เนี้ยมันมันขโมย marble จริงๆนะครับ ผมมองไปถึงตัว meta ที่จะเข้ามาต่อจากตัวเนี้ยนะเพื่อนๆก็คือโคเนาะอาจจะเป็นโคก็ได้นะครับหรือว่าไม่ใช่ก็ได้เนาะ ก็น่าจะเอาไปสู้โคได้อยู่นะป้องกันการขโมย marble อะไรอย่างนี้นะอืม มันเยอะด้วยนะ อ่ะรอบนี้ก็เป็นการสุ่มแบบแพ็คสองร้อยนะครับวิธีการตามหาก็ง่ายๆเลยนะตามหาเงานะครับตามหาเสื้อ A นะครับหมวก A แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องประดับเนาะ A นะเพื่อที่จะนำมาแลก การ์ด S นะครับอ่าการ์ด S ตัวนี้เนาะ เราจะใช้การ์ด S ทั้งหมดห้าใบนะครับแล้วก็ใช้ S เอ่อปืนทรงพลังเนี่ย หนึ่งใบนะครับซึ่งปืนทรงพลังจะต้องหา A บวกทั้งหมดห้าใบเพื่อที่จะนำมาแลก S ตัวนี้หนึ่งใบนะ ก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากนะครับเหมือนอีเวนต์เอลีนหรือว่าอีเวนต์ ป้าฮิวด้าเนาะเออที่มานะครับผมชอบนะแพ็คสองร้อยผมว่ารู้สึกว่ามันออกดีกว่า E ตัวเอ่อห้าร้อยของเดทที่มารอบรอบที่แล้วเลยนะครับ ก็ นั่นแหละนะครับใครที่ชอบก็จัดนะผมว่ายังไงมันก็เป็นตัวละคร tier นะครับมันก็เก่ง แล้ว skill มันเป็น skill ของตัวละคร meta ไง ได้ แมงกะพรุนของเอลีนมาได้พื้นที่ของผีเสื้อสมุทรมาแล้วทำไมมันจะไม่เก่ง เออ เพื่อนๆอย่ามองว่าแบบเอาไปสู้เด็ดสู้เด็ดยังไงก็สู้ไม่ได้ต้องมองแบบว่าเออถ้าเราชอบหรือว่าเราเล่นแล้ว คือเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้เจอเด็ดทุกตาหรอกวะนะ ถ้าเราแบบเจอเด็ดทุกตาอย่างนี้ก็ให้ว่าไปอย่างเนาะ ขนาดผมเล่นเด็ดเองนะเด็ดมันยังแพ้เอลีนยังแพ้ผีเสื้อสมุทรหรือว่าแพ้พวกไก่ทองอยู่เลยนะ เออเปอร์เซ็นต์ที่ skill ไม่ออกมันก็มีนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าชอบก็จัดได้เลยไม่ต้องไปมองว่ามัน มันแพ้ตัวนั้นแพ้ตัวนี้หรอกนะครับอืม ถ้ามองแบบเนี้ยเราก็อาจจะ ไม่ได้ตัวละครที่แบบเก่งๆมาเล่นสักทีนะแล้ว skill เอ่อแล้ว ไอ ดี เราก็จะไม่โตสักทีเนาะ ประมาณนี้นะครับอ่ะ การสุ่มนะครับเป็นการสุ่มแบบแพ็คสองร้อยเนาะ เดี๋ยวนะ การสุ่มเป็นการสุ่มแบบแพ็คสองร้อยนะครับอ่าอันนี้เนาะก็ถือว่าดีเลยนะอืม ถือว่าดีนะครับ rate ก็น่าจะปกติของแพ็คสองร้อยนั่นแหละนะครับแล้วแพ็คสองร้อยมันมีแถมด้วยนะมีแพ็คแถมด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูหน้าอีเวนต์กันอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับถ้าใครสุ่มเนาะเอามาแลก พวก อัญมณีพวกนี้ได้นะครับเนาะเออ ส่วนนี้เป็นอีเวนต์การเล่นนะครับก็นี่แหละนะ login แล้วเขาก็จะแจกพวกนี้นะครับเนาะเราก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเพชรเป็นหินเพชรอะไรพวกนี้ได้นะฮะ อ่าอันนี้เป็นอีเวนต์การเล่นนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยเนาะ Tourism Triple Core นะครับ Triple Color นะครับแล้วก็ลายพวกนี้ก็แจกเพชรนะครับอืม ส่วนร้านค้านะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูร้านค้ากันนิดนึงนะร้านค้าตรงนี้เป็นร้านค้าสติกเกอร์นะครับก็ใช้เพชรในการสุ่มหาสติกเกอร์เนาะใครที่ขาดเหลืออะไรก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะฮะ ร้านค้าวัตถุดิบอีเวนต์นะครับใครที่ มีเพชรไม่พอนะครับก็อยากใช้เงินแก้ปัญหานะครับตรงนี้ก็มีการันตีอยู่นะเนี่ย อ่ามีการันตีตรงนี้เนาะมีการันตี S หนึ่งใบเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ การันตีไหมอ๋อตรงนี้ก็มีการันตีอีกนะครับการันตี S กับ อ๋อ S ปืนแล้วก็ S โอ้โอ้โหแพงอยู่นะ <laughs> พันหกเลยเหรอ ปิดชัวร์ๆถ้ามีเงินเอาง่ายเลยอ่ะ ส่วนร้านค้าของแมเรียลนะครับเป็น costume เนาะอ่า costume ก็น่ารักเลยนะครับเป็นแมเรียล in love ก็อารมณ์แบบ หวานๆนะเพื่อนสีชมพูอย่างนี้นะครับ ตำนานก็สามสี่เก้านะครับ costume ก็เจ็ดสองเก้าเนาะหรือว่าใครอยากจัดเป็น limited set นะครับแต่ตรงนี้จะไม่ได้ตำนานนะครับนะก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หรือว่า ใครที่อยาก อ๋อ costume ลิลลี่ลองก้าหรอ ก็สามารถเอาไปใส่ให้ลิลลี่ลองก้าได้หรอ แล้วก็เอาไปใส่ให้กับเอลินได้ อืมผมเข้าใจแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ คอร์สป้องกันการขโมย marble เนี่ยสามารถเอาไปใส่ให้ลิลลี่ลองก้าแล้วก็ไปใส่ให้เอลินได้นะครับ แต่ถ้าเอาไปใส่ให้เอลินอ่ะอย่าลืมนะว่าถ้าเอลินมันไม่มีโล่ทองอ่ะมันก็ตายยากเอ้ยตายง่ายเหมือนกันมันก็บางเหมือนกันนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ ผมว่าไม่ต้องทำหรอกนะพวกคอร์สแลกเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะครับอืมเอลินมันหมดยุคไปแล้วอ่ะก็รอทำตัว meta ตัวใหม่ดีกว่านะเออ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นแพ็กสุ่มนะครับเสี่ยงดวงเนาะใครที่อยากสุ่ม ลุ้นนะครับพวกที่ อยากเสี่ยงดวงนะครับก็สามารถมาลุ้นตรงนี้ได้นะฮะร้านค้าพิเศษนะครับเป็น skill เจ็ดวันนะครับป้องกันการขโมย marble เนาะก็ เลือกสุ่มเอานะครับ หนึ่งถึงเจ็ด วันเนาะสามสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ rune สุดแกร่งนะครับเก้าสิบเก้าบาท เป็นกล่องสุ่มนะครับอ่าเป็นกล่องสุ่มเนาะ อ่าส่วนตัวนี้นะครับเขาเอามาขายเลยนะครับจำหน่ายโบนัสอะไรเนี่ย โดนแม่เหล็กไฟฟ้า S เลยนะครับซึ่งน่าจะเป็นจี้ support ตัวละครเมเรียลนี่แหละนะครับเออใครที่ไม่มีนะครับก็สามารถมาจัดตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็อะไรเอ่ย ตำนานไก่ทองบวก costume จระเข้โอ้พันแปดนะเพื่อนๆ ก็จะได้ตำนานแล้วก็คอร์สเลยนะ ผมมองว่ามันไม่คุ้มอ่ะเพื่อนๆนะผมว่าตัวที่มันเป็น เอ่อร่างทองร่างหัวทองอ่ะยังเก่งกว่าอีกนะเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ทำแพ็คนี้นะครับเออพันแปดเนี่ยผมไม่แนะนำนะเสียดายตังค์นะครับเอาตังค์ไว้เติมคอร์สตัวหน้าดีกว่านะครับอืม เออ หรือว่า costume ตัวละครที่แบบ meta เก่าๆนะครับใครที่อยากได้ก็มาจัดได้นะ เขามาขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับใครที่รอรีหลังไม่ไหวอย่างนี้เนาะ อืมโอเค frame กับ เอ่อ background ก็ไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะฮะ อ่ะก็ ประมาณนี้นะมีอะไรอีกที่ผมไม่ได้รีวิวนะเพื่อนๆอืม skill ก็ไปแล้วเนาะวิธีการสุ่มก็พาไปดูแล้วนะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะเพื่อนนะถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วมีเพชรประมาณผมคิดว่านะตัวนี้ไม่น่าจะเกิน สามหมื่น หรอกนะครับอ่าไม่น่าจะเกิน สามหมื่น เพราะว่าแพ็คสองร้อยมัน มันผมว่ามันง่ายกว่าพวกที่เป็นแพ็คห้าร้อยอ่ะเออ ผมให้ประมาณ สามหมื่น แล้วกันเนาะใครที่มีเพชรประมาณ สามหมื่น เนี่ยก็น่าจะปิดอีเวนต์ได้แล้วนะครับ เออแต่ ข้อจำกัดนิดนึงนะครับนะตัวนี้ต้องทำตำนานบวก costume นะครับ ต้องทำ costume นะครับถ้าไม่ทำ costume เนี่ยผมว่า เล่นยากแน่ๆนะเพราะว่า meta ปัจจุบันอย่าง ตัวเดทเองเนี่ยเขามีป้องเขามีขโมย marble นะครับเออหรือว่า ตัวเอลลีนเงี้ยเขาก็มีขโมย marble เนาะหรือว่าตัวน้องเองเนี่ยนะครับเขาก็มีป้องกันอ่าเขามีขโมย marble นะครับ อันนี้คืออะไรอะยังไม่เลือกดีกว่าเนาะเป็ด นั่นแหละนะครับก็อย่างที่บอกเนาะว่า ผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้ามีเพชรประมาณ สามหมื่น แล้วยังไม่มีตัวละครดีๆเล่นสักตัวเนี่ยผมก็แนะนำแล้วครับแล้ว skill หรือว่าโมเดลน้องเนี่ยก็โอเคเลยนะครับเก่งนะครับเก่ง ถามว่าสู้เดทได้ไหมผมว่าสู้ได้นะครับ คือมันก็เหมือนเราเอาเอลลินมาสู้กับเดทอะนะครับมีป้องกันการขโมย marble มีป้องกันเอฟเฟกต์ละลายแค่นี้คุณก็เล่นได้แล้วแค่นั้นเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเรามีพื้นที่ด้วย เรามีพื้นที่เพื่อที่จะเอามาลบพื้นที่เดทนะเออเรามีสเปรย์ไงสเปรย์มันสามารถลบพื้นที่ของเดทได้นะครับ เราก็เล่นง่ายนะครับถ้าเราเล่นเป็นคนที่สองเนี่ยอืมก็นั่นแหละนะครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับแมเรียลเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนเนาะว่า ไอตัวแมเรียลเนี่ยเขาเล่น skill อะไรอ่าเขาเล่นจี้อะไรกันนะ อ่าอันนี้จี้ที่ จี เอ็ม เขาแนะนำมาเนาะ เป็นหมวก กัน debuff นะครับอ่า ต้องมีนะครับต้องมีเลยหมวกกัน debuff แล้วก็มีโดน เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนะมันเป็นจี้ใหม่เหรอ เฮ้ยเพื่อนๆมันเป็นจี้ใหม่อ่ะ มันเป็นโดนแม่เหล็ก discharge หรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สร้าง landmark เพิ่ม เมื่อก่อสร้าง landmark โดยตรงหรือตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงฝ่ายตรงข้ามสี่ช่องหน้าหลังและหลังจากนั้นนะครับเมื่อ เดี๋ยวนะ ดึงฝ่ายตรงข้ามสี่ช่องหน้าหลัง และในตอนนี้เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าบอกนะว่า discharge โอ้โห เฮ้ย มันดีว่ะ จี้นี้อ่ะ มันดีอ่ะ เออ มันดีเลย คือมี discharge เข้ามาให้อ่ะ โอ้โห น่าหามากเลยอ่ะ เออ ต้องทำนั้นเพื่อนนะ มันไม่เหมือนกับตัวที่ผมมีนะ ตัว ตัวที่ผมมี อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ ตัวที่ผมมีอ่ะ มัน เนี่ย ตัวเก่าอ่ะ เพื่อนๆ ตัวเก่ามันไม่มี discharge นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยนะ มันไม่มี discharge นะ เออ แล้วเปอร์เซ็นต์ land push มันเพิ่มด้วย มีดูดที่ช่องหน้าหลังแล้วก็มี discharge โอ้ยดีว่ะ เขาจะมาในอีเวนต์หน้าหรือเปล่าวะ ถ้ามาในอีเวนต์หน้าควรหานะครับ อืม ควรหาไว้นะ แต่ถ้าเอาไปเล่นกับตัว meta ตัวหน้าเนาะ มันมี มันเหมือนมันมี skill ดูดในตัวหรือเปล่า เออ อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนนะ ก็มารีวิวให้เพื่อนนะครับ ได้รับชมกันเนาะว่าควรหาไหมหรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยกำลังลังเลที่จะตัดสินใจในการทำอีเวนต์เนี่ยนะครับ ควรทำไหมเอ่ย ถ้าให้เบิร์ดคุงแนะนำนะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าอยากได้ตัวละครดีๆสักตัวนะครับ ก็แนะนำให้ทำเลยนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าอ่าตัวละครนี้ไม่ใช่แนวนะครับอ่ะรออาจอยาก อยากได้ตัวที่แบบว่ามันสุดกว่านี้นะ ผมก็ยังให้เดทนะครับ เก่งกว่า เพราะอะไรนะครับ เพราะเดทมัน ก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะครับ ใครที่เคยเล่นเดทเนาะ มันครบเครื่องจริงๆนะครับ มันไม่ต้องสร้างแลนด์มันก็สามารถชนะได้นะครับ อืม นั่นแหละนะ ประมาณนี้นะครับ คือจะให้ผมตัดสินใจแบบว่าแทนเพื่อนๆมันก็ไม่ได้หรอกนะ เพราะว่ามันก็เป็น ไอ ดี ของเพื่อนๆเองนะครับ ใครที่ชอบก็จัดได้เลยนะ ผมแนะนำเลยนะครับ ผมไม่มีเพชรนะครับนะ อีเวนต์นี้ <laughs> ก็ขออภัยนะเพื่อนๆที่รอที่จะมาดูผมสุ่มเนาะ ผมไม่มีเพชรนะครับ อย่างที่บอกเนี่ย มีเพชรแค่นี้นะครับ เพราะว่าผมทำเวนจี้ไปแล้ว เวนที่แล้วผมทำเวนจี้ไปนะครับ ก็ไม่มีเพชรนะครับ ถึงผมไม่ทำผมก็ไม่มีเพชรอยู่ดีนะ ก็คิดว่าน่าจะเก็บเพชรเพื่อที่จะรอตัวนู่นแหละนะครับ ตัว meta หน้าเลยนะครับ น่าจะมาช่วงประมาณเมษาไหม น่าจะกลางเมษาหรือไม่ก็ปลายเมษาเลยนะครับ เออ ก็อาจจะรอตัวนั้นนะ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ปิดอีเวนต์นะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับ ว่าปิดไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เล่นแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์บอกเพื่อที่จะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะผมก็ เหนื่อยมากนะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดหรือว่ามีคำหยาบคายก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ รักเพื่อนๆทุกคนนะครับ